วันนี้เรามาเยี่ยมสวนปาล์ม อยู่ในสวนที่อุทยานเขาสกของพี่เลินนะคะ ใช้อาหารพืชของเราแบบต่อเนื่องนะคะ รอบที่แล้วมันส่งให้ 20 ถุงเลยใช่ไหมคะ
ใช่
20 ถุง มาตอกย้ำนะคะ พี่เลินบอกว่าเมื่อวานก็เพิ่งตัดปาล์มไป รอบที่แล้ว 15 วันก่อนได้ตัน
ตัน500 โล
ตัน 500 โลค่ะ 10 ไร่
นั่น
พอมารอบนี้ต่อเนื่องตัดต่อเนื่องกันนะคะ รอบนี้ก็คือเกือบตันอีก
เกือบตันอีก
เกือบตันอีก จนลานปาล์มชมพี่เลินว่า
ว่าทำไมของคุณไม่ขาดคอ
ทำไมสวนปาล์มสวนของพี่เลินไม่ขาดคอเลย
เออ
อันนี้คือการันตี
แล้วก็บอกว่าของพี่นี่คนตัดเขาบอกว่าของพี่เลินนี่น้ำหนักดี น้ำหนักก็ดีไงออกลูกก็ดี
โอ้สุดยอดเลยค่ะ น้ำหนักก็ดีนะคะ
เออ
ออกลูกต่อเนื่องนะคะนี่คือเจ้าของลานเทการันตีพี่เลินเจ้าของสวนการันตีสวนอยู่ที่อุทยานเขาสกนะคะ
นี่ยืนยันด้วย
ตอบรับดีมากค่ะ ค่ะเบาแรงนะคะ มายืนยันจากเจ้าของสวนพี่เลินน่ารักเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะค่ะ